สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกาญจนารัตน์ เถื่อนถ้ำแก้ว นักศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาการจัดการสำนักงานต่อเนื่อง จะมานำเสนอโครงการวิจัย การบริหารจัดการร้านค้าสหกรณ์การเกษตรเมืองปราจีนบุรีจำกัดค่ะ 1. ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา เทคโนโลยีในปัจจุบันมีวัฒนธรรมในการเปลี่ยนแปลงในอย่างรวดเร็วทำให้มีวัตถุอุปกรณ์และเทคโนโลยีในการใหม่ๆเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างไม่มีขีดจำกัด ในทุกวงการเช่นเดียวกันกับวงการธุรกิจร้านธุรกิจส่งที่นำเทคโนโลยีเหล่านี้มาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงาน ธุรกิจและการบริหารการจัดการ การนำเอาเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดระเบียบการปฏิบัติงานและการเพิ่มพูนประสิทธิภาพ แก่ผู้ปฏิบัติงานโดยนำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเข้ามามีบทบาทในการปฏิบัติงานของเรามากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งในด้านการติดต่อสื่อสาร การรับส่งเอกสารเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ การเผยแพร่ข้อมูลผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ และการดำเนินนัดหมายด้วยปฏิทินออนไลน์ การนำเสนอการทำเอกสารร่วมกันผ่านระบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์โดยใช้ Wi-Fi กับอิเล็กทรอนิกส์ Wi-Fi ตลอด 24 ชั่วโมง เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารมีความจำเป็นในการดำเนินงานทุกด้านและทุกธุรกิจ 2. วัตถุของการวิจัย วัตถุประสงค์ของการวิจัย 1. เพื่อศึกษาโครงสร้างธุรกิจหลักการบริหารของสหกรณ์การเกษตรเมืองปราจีนบุรีจำกัด 2. เพื่อศึกษาการเพื่อประสิทธิภาพ การดำเนินธุรกิจของสหกรณ์การเกษตรเมืองปราจีนบุรีจำกัด 3. ขอบเขตการวิจัย 3.1 การวิเคราะห์เพื่อนำไปสู่แนวทางการบริหารงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ทำให้การวิเคราะห์โครงการสร้างแต่ละธุรกิจ ดังนี้ 1. ธุรกิจสินเชื่อ 2. ธุรกิจจัดหาสินเชื่อ 3. ธุรกิจรวบรวมผลผลิต ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการวิจัย 3.2 ด้านประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรที่ใช้ในการวิจัยได้แก่ เจ้าหน้าที่ การขาย และเจ้าหน้าที่สนับสนุนฝ่ายขายสหกรณ์การเกษตรเมืองปราจีนบุรี รวมทั้งสิ้น 10 คน กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการวิจัยได้แก่เจ้าหน้าที่ฝ่ายขาย และเจ้าหน้าที่สนับสนุนของสหกรณ์การเกษตรเมืองปราจีนบุรีจำกัด จำนวน 8 คน โดยใช้สูตรของยามาเน่ 3.3 ด้านตัวแปรที่ใช้ในการศึกษาแบ่งออกเป็น 2 ประเภทได้แก่ 1. ตัวต้น 2. ตัวตาม 4 นะคะ กรอบแนวคิดของวิจัย การวิจัยครั้งนี้ได้มีกรอบแนวคิดที่แสดงให้เห็นแนวคิดของผู้วิจัยที่มีต่อข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถาม มีผลสัมพันธ์ระหว่างทฤษฎีความพึงพอใจต่อไปนี้ ตัวต้นมีข้อมูลทั่วไป เพศ อายุ การศึกษา ตำแหน่งงาน ตัวตาม ความพึงพอใจของผู้แบบสอบถาม ด้านองค์ประกอบ ด้านเนื้อหา ด้านการออกแบบ และด้านความพึงพอใจค่ะ 5 นะคะ นิยามศัพท์เฉพาะ การประยุกต์ใช้หมายถึงวิธีการนำแบบสิ่งมาให้ประโยชน์ มาใช้ประโยชน์ บางสิ่งที่นำมานั้นอาจเป็นทฤษฎี หลักการ แนวคิด ความรู้เกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง และนำมาใช้ประโยชน์ในการทฤษฎีปฏิบัติโดยปรับให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมที่เป็นอยู่อย่างเหมาะสม เนื่องจากนี้ บางสิ่งนั้นอาจเป็นวัตถุสิ่งของที่นำมาใช้เนื่องเหนือบทบาทหน้าที่เดิมเพื่อให้เหมาะสม ความพึงพอใจ หมายถึง ภาวะทางอารมณ์ของบุคคลเพื่อได้รับการตอบสนองความต้องการ ความคาดหวัง ความพึงพอใจ ให้งานเป็นทัศนคติของผู้ปฏิบัติงานที่มีต่อการงานที่เขากระทำซ้ำ ซึ่งออกมาเป็นความชอบหรือความไม่ชอบ คุณลักษณะของงาน ในรางวัลที่ได้รับจากการทำงาน และสภาพสิ่งแวดล้อมของการทำงาน ซึ่งช่วยส่งเสริมในการปฏิบัติงานที่มีคุณภาพ งานฝ่ายขายหมายถึง บุคคลที่ได้รับผิดชอบในการติดต่อแสวงหาลูกค้า เสนอขาย กระตุ้นให้ลูกค้าเกิดความตั้งใจและตัดสินใจซื้อในบริการก่อนหลังการขาย รวมถึงการให้ความแนะนำลูกค้าในองค์การซึ่งประกอบด้วยพนักงานขายมีมากกว่าหนึ่งคน 6 วิธีการดำเนินการวิจัย การศึกษาวิจัยในครั้งนี้เป็นการศึกษาการบริหารการจัดการร้านค้าสหกรณ์การเกษตรเมืองปราจีนบุรี จำกัด ผู้วิจัยได้ศึกษาค้นคว้าตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. ประเภทของการวิจัย 2. ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง 3. เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บข้อมูล 4. การเก็บรวบรวมข้อมูล 5. การวิเคราะห์ข้อมูล ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรที่ใช้ศึกษาครั้งนี้คือ พนักงานสนับสนุนฝ่ายขายจำนวน 3 คน พนักงานฝ่ายขายจำนวน 7 คน ของสหกรณ์การเกษตรเมืองปราจีนบุรี จำกัด รวมทั้งสิ้นมี 10 คน กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้คือ พนักงานสนับสนุน พนักงานฝ่ายขายของสหกรณ์การเกษตรเมืองปราจีนบุรี จำกัด จำนวน 10 คน ซึ่งการศึกษาครั้งนี้สามารถทราบถึงจำนวนที่แน่นอนของกลุ่มตัวอย่าง กลุ่มตัวอย่างตามสูตรของอายามาเน่ โดยกำหนดให้มีค่าความคลาดเคลื่อนของกลุ่มการสุ่มตัวอย่างได้ร้อยละ 5 หรือที่ระดับความคลาดเคลื่อน 0.05 สามารถคำนวณขนาดของกลุ่มตัวอย่างตามสูตร การวิเคราะห์ข้อมูลและสถิติที่ใช้ในการวิจัย การวิเคราะห์ข้อมูลด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ โดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูป SPSS เพื่อวิจัยกำหนดการวิเคราะห์ข้อมูล ดังนี้ การวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับข้อมูลทั่วไป สถานภาพของผู้ตอบแบบสอบถาม วิเคราะห์โดยใช้แบบตรวจรายการ แล้ววิเคราะห์โดยใช้ค่าร้อยละ การวิเคราะห์ข้อมูลด้านความพึงพอใจการบริหารจัดการร้านค้าสหกรณ์การเกษตรเมืองปราจีนบุรี จำกัด ใช้การแสดงเป็นค่าเฉลี่ยและค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ข้อเสนอแนะ ด้านองค์ประกอบพบว่าความสวยงามเหมาะสมของหน้าปกที่มีค่าเฉลี่ยน้อยที่สุด ควรจะปรับหน้าปกให้มีความสวยมากขึ้น ด้านเนื้อหา พบว่าความถูกต้องตามลักษณะการใช้งานมีค่าเฉลี่ยน้อยที่สุด ควรศึกษาเพิ่มหัวข้อการใช้งานที่อาจขาดหายไป หรืออธิบายให้ละเอียดมากขึ้น ดิฉันขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ